อ๋อ
ยังไม่ได้พังเลย
สูตรนี่ก็เอาตามนี้เลยครับ
อ่า
นี่นะ ของป้อก็มี ขั้นแรกก็มีนี่นะครับเนาะ ที่สองกันนี้ครับไอ้ลำพวก ก็มันย่างอย่างเงี้ยสูตรมันก็ง่ายๆนะปลาหนองปึงมันกินอย่างงี้เข้าใจป่ะ ครับที่สามก็กล้วยหอมเหีย ครับ แค่นี้พ่อจะใส่นี่เนาะ นี่ขนมปัง แล้วก็มีหัวเชื้อให้หน่อย พอรัดยกถุงเปิดถุงให้พ่อกันมาหัวเชื้อ
หัวเชื่อครับ
นี่หัวเชื้อมัน ก็
บอกพิษแต่ยังมีขายในท้องตลาด
นี่ใส่มาหน้าลูกแต่ประเดี๋ยวนี้บอกให้มีขายกับลูกเอาขึ้นมา ใส่กับใส่นะครับใส่หมอกให้มันมีกลิ่นเนี่ยบด
อันนี้อีกประมาณ2 เดือนจะมีขายละ
กำมือหนึ่งใส่ แค่นั้นเอง ครับ ก็น้องพดก็มีพี่พดก็มีนี่พอ